คือเราแบบ disconnect totally นะเราอยู่ในโลกแบบมือถือทั้งวันเราอยู่ในโลก Netflix ทั้งวันเราอยู่ในโลกที่มันไม่ต้องสัมพันธ์กับอะไรเลยทั้งวัน อันนี้คือความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการตัดขาด นะครับแล้วเวลาแล้วเวลาเราเรียนธรรมะเนี่ยเราก็เรียนจากแบบนั้นน่ะเราเรียนอยู่ในโลกของการตัดขาดแล้วธรรมะเนี่ยก็บอกให้เราปล่อยวางอีกขั้นอีกขั้นหนึ่งแล้วปล่อยไปไหนเนี่ยเราจะปล่อยไปไหนอีกนะแค่นี้ก็ตัดขาดจะตายแล้วนะแล้วเราก็จะปล่อยวางอีกพอยิ่งปล่อยวางซ้อนทับอีกชั้นนึงเนี่ยนะฮะไอ้ความทุกข์จากการตัดขาดเนี่ยมันจะเริ่มนะฮะ แบบเหมือนกับเป็น calling หรือว่าตะโกนบอกเรา อาจจะเป็นความเจ็บป่วยรูปแบบต่างๆนะฮะสภาวะทางจิตรูปแบบต่างๆนะครับสิ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นปัญหาเป็นโรคอะไรต่างๆที่แปลกๆอะไรเงี้ย นะมันเป็นมันเป็นสภาวะของการตัดขาดที่จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าร่างกายนะฮะหรืออารมณ์อะไรพวกนี้ หรือเนี่ยมันมันไม่ใช่ฤดูกาลข้างนอกแล้วล่ะมันเป็นฤดูกาลข้างใน ที่มันเหมือนกับพยายามจะเรียกเรากลับมา พยายามจะแบบว่ามีมีพายุหมุนหรือว่ามีแบบอะไรบางอย่างแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะปลุกให้เราว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย wake up wake up นะครับ ซึ่งภาวะนั้นนะมันเป็นภาวะของการที่เราควบคุมไม่ได้ของจริงถูกไหม จากเดิมที่เราควบคุมไม่ได้ทางธรรมชาติตอนนี้มันลึกขนาดที่ว่าไอ้ตัว intelligence ข้างในร่างกายในจิตใจเราครับมันกำลังแบบตะโกนบอก wake up wake up กลับมากลับมา connect กลับมา connect กลับมา connect นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอกระบวนการที่เราทำนะฮะการภาวนาเนี่ยมันมันโอเคมันก็พูดเรื่องเดียวกันมันพูดเรื่องการ let go พูดเรื่องการปล่อยวางนะครับ แต่ว่าการปล่อยวางที่เราทำในคอร์สสองวันนี้ มันจะตั้งอยู่บนพื้นฐานของการ reconnect เราต้องกลับมา reconnect นะ แล้วสิ่งที่จะเป็นพื้นฐานการ reconnect ที่ดีที่สุดก็คือการที่เราเนี่ยกลับมากับร่างกายกลับมาอยู่กับร่างกายนะครับ กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวภาษาอังกฤษใช้คำว่า embodiment นะครับ embodiment กลับมาแลนอยู่บนผืนโลกกลับมาอยู่กับความดิบๆตรงๆนะฮะของการรับรู้ผ่านประสาทสัมผัส connect กับผืนโลก connect กับธรรมชาติ connect กับ space connect กับป่าของความไม่รู้นะฮะ เหมือนเรา เหมือนเราแยกตัวเองไปอยู่ชั้นสามสิบของคอนโดแล้วเราก็ไปภาวนาอยู่นั้น นะฮะแล้วเราก็บอกว่าเราหลุดพ้นแล้ว อะไรประมาณนั้นนะ แบบลงลิฟต์ลงมา ลงลิฟต์ลงมา ลงลิฟต์มาอยู่ ground floor ก่อนนะฮะ แล้วก็ค่อยว่ากันนะครับแล้วก็โอเคเราก็จะเริ่มสัมผัสกับ สิ่งที่มันเป็น reality นะครับ reality ที่ไม่ใช่แบบว่ามุมมองแบบ จากชั้นสามสิบอะนะครับเป็น reality ที่มันแบบมันมันเป็นมนุษย์มนา ที่เขาต้องสัมพันธ์กับความร้อนสัมพันธ์กับฝุ่นสัมพันธ์กับเสียงแตรสัมพันธ์กับรถสัมพันธ์กับเอ่อ movement ต่างๆที่มันไม่สามารถจะควบคุมได้ ความขุ่นเคืองใจทั้งหลาย ความขุ่นเคืองใจ ความรบกวนใจทั้งหลาย ความคิดเห็นที่แตกต่างนะครับ ผู้คนที่หลากหลาย อะไรพวกนี้ อันนี้ก็คือการที่เราลงมาจากชั้น สามสิบ นะครับ แล้วมาอยู่ที่ ground floor เพราะฉะนั้นไอ้กระบวนการที่เราฝึกเมื่อวานมันคือการที่เราพาเราลงมานะครับ พาเราลงมา แล้วเราอ่ะก็เริ่มสังเกตเห็นนะครับ ว่ามันมีความ เปิดกว้างบางอย่างนะครับ ที่เรา มีขึ้นจากการที่เรา connect กับร่างกายนะครับ แล้วร่างกายเนี่ยมันสามารถที่จะ merge รวมกับ space นะครับเนี่ยอย่างเมื่อวานเรา connect กับพื้นดิน เราก็เริ่มรู้สึกได้ว่ามันมีอะไรบางอย่าง นะครับ เราไม่ต้องอธิบายก็ได้มันคืออะไร แต่ว่ามันคือ บางสิ่งที่มันเข้ามาสื่อสารสัมพันธ์กับเราโดยธรรมชาติจากการที่เราเปิดนะครับ พอเราเปิดปุ๊บเนี่ยอะไรมันก็เข้ามาได้ แล้วเราก็มองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการที่เรา อาจจะทำงานกับมันนะครับ แล้วก็มันยิ่งทำให้เราเห็น process ของการที่เราจะปล่อยนะฮะจากขอบเขตของตัวตนของเรานะฮะแล้วก็ทำงานกับสิ่งที่อะไรก็ตามที่มันปรากฏขึ้นตรงนั้น อันนี้ก็คือสิ่งที่เราเราคุยกันใน ที่นี่นะครับ โอเคก็วันนี้วันนี้ผมจะไปต่อนะฮะ